Sorry คือถ้าคุณทำอะไรผิด หรือคุณไปเหยียบเท้าคนอื่นโดยที่ไม่ได้เจตนาแบบนี้ก็ต้อง sorry เหมือนกันนะคะ นะ แยกกันนะ excuse me กับ sorry ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะถามว่าแล้ว apologize ล่ะ apologize จะยากขึ้นนิดนึง แต่ apologize เนี่ยก็คือการขอโทษที่ทำผิดนี่แหละนะ I apologize ฉันขอโทษเธอ แล้วมันต่างกับ sorry ยังไง เออ นั่นดิโบ๊ทไม่ได้นึกเลยว่ามันต่างกับ sorry ยังไง sorry น่าจะเป็นคำที่พูดง่ายๆ ทั่วๆ ไป แต่ apologize เนี่ยเป็นคำที่ยากขึ้นมานิดนึง คิดแค่นี้ก่อนละกันสำหรับพื้นฐานนะคะโบ๊ทก็ไม่ได้ดูข้อมูลลึกๆด้วยว่า apologize จะอธิบายยังไง คือตัวโบ๊ทเองอะเข้าใจในการใช้ แต่โบ๊ทอธิบายไม่ถูกอะนะ